สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เนาะก็เป็นวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะแม่เพ็ญกามาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่อง คลิปนี้เป็นคลิปแรกของวันที่ 3 นะคะแม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องมาสรุปเอาแนวทางฮานอยของทุกๆสำนักในคลิปนี้คลิปเดียวจบนะคะ แนวทางฮานอยเนาะ เมื่อวานนี้แม่เพ็ญลงคลิปให้ไปแล้วเนาะ สรุปคลิปเทื่อเดียว FC หาว่าบ่เห็นว่าซั่น แม่เพ็ญลงคลิปให้แต่คลิปเดียวเนาะ ฮานอยเมื่อวานนี้เนาะ รวมกันหมดเลย วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าผู้ใดบ่เห็นก็พยายามเบิ่งให้จบเด้อเนาะ ของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์จะอยู่ในคลิปเดียวนี้นะคะเนาะ พลาดบ่ได้เด้อเนาะ เฮาก็มาเบิ่งผลงานฮานอยวันที่ 2 ที่ผ่านมากันก่อนเนาะ มาเบิ่งค่ะ นอยพิเศษบนออก 620 ล่างออก 12 ส่วนฮานอยปกติบนออก 517 ล่างออก 97 ส่วนฮานอย VIP บนออก 390 ล่างออก 29 นะคะ FC นี่ค่ะ เฮาก็มาเบิ่งค่ะ งวดที่แล้วฮานอยรวมเนาะ เมื่อวานนี้ของแม่ลิ้วให้มา 5 กับ 3 บอมานะคะ หลุดค่ะ 5 อยู่หลักร้อย 3 อยู่หลักร้อยเนาะ บอมาจักตัวเลย จับคู่ก็บอเข้าเนาะ ส่วนของอาจารย์ไสว วิ่งรูดบนล่างให้ 5 กับ 2 เนาะ มาที่ 2 นะคะ แต่ว่าจับคู่เข้า 2 ฮานอยเนาะ จับคู่เข้า 2 ฮานอย เด้งบนล่างนอยพิเศษนะคะ ก็คือ 20 บนตรงๆ และ 21 เลขออกตัวกลับ 12 ล่างเนาะ เด้งบนล่างนอยพิเศษ แล้วก็เข้าที่ 26 ตรงๆ ล่างของนอย VIP อีกหนึ่งนอยนะคะ เข้า 2 ฮานอยนะคะ สุดใจพารวยวิ่งรูด 9 ตัวเดียว 9 มาค่ะ จับคู่เข้า 2 ฮานอยเนาะ ก็คือ 97 นอยปกติล่างตรงๆ และ 02 เลขออก 20 บนของนอยพิเศษเข้า 2 ฮานอยนะคะ ส่วนพ่อเกรียง พ่อให้วิ่งรูดเด่น 5 6 7 นะคะ FC 7 มาเนาะ 7 มา 2 7 มา 1 ฮานอยเนาะค่ะ FC ค่ะ แต่ว่าจับคู่ให้เข้าชุดรองเนาะ ก็คือ 79 เลขออก 97 ล่างของนอยปกติ แล้วก็ 90 ตรงๆ บนของนอย VIP นั่นเองนะคะ ส่วนตาปากน้ำโพวิ่งรูด 1 กับ 4 ก็มา 1 นะคะ จับคู่เข้าที่ 17 เนาะ 1 มา 2 ฮานอย ก็คือฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินั่นเองค่ะ เข้า แต่ว่าจับคู่เข้า 1 ฮานอยเนาะ ส่วนฮานอยแยก ฮานอยแยกของตาปาก ของเขาฝากมาวิ่งรูดเข้า 2 ฮานอยนะคะ ก็คือฮานอยปกติกับฮานอย VIP จับคู่ให้เข้าที่ 79 เลขออก 97 ล่างนอยปกติเนาะค่ะ ส่วนตาปากน้ำโพวิ่งรูดเข้า 2 ฮานอย ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ ส่วนแอดอ้อยพารวยวิ่งรูดให้มา เด่นที่ 4 รอง 6 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองเนาะ มา 6 ค่ะ จับคู่ให้บ่เข้านะคะ FC แต่ว่าชุดวินมาด้วยกันก็คือ 20 นอยพิเศษ และก็ 21 นอยพิเศษเด้งบนล่าง ส่วน 26 ก็มานอย VIP เนาะ ส่วนของพหัสเมื่อวานนี้วิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 3 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวเด่น 2 จับคู่เข้า 1 ฮานอยเด้งบนล่างเนาะ นอยพิเศษนอยแรกเลยก็คือ 20 กับ 21 20 บน 21 ล่างเนาะ เลขออก 12 ล่างนั่นเองค่ะ เซียนอุดรเด่น 9 รอง 8 มาที่ 9 จับคู่เข้าที่ 90 ตรงๆ บนของนอย VIP 1 ฮานอย เซียนโคราช 4 กับ 1 มาที่ 1 จับคู่บ่เข้าเนาะ เซียนเชียงใหม่ 4 กับ 3 มาที่ 3 ตัวรองจับคู่บ่เข้านะคะ ได้แล้วเนาะ ผลงานของแต่ละสำนักเมื่อวานนี้ เฮามาเอาตัวเลขของวันที่ 3 มื้อนี้กันต่อเลยค่ะ เจ้าแรกค่ะ แนวทางฮานอยรวมของพหัส channel วิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 0 จับคู่ชุดเน้น 91 92 93 94 นะคะ ชุดเน้น ชุดรอง 12 13 14 16 นั่นเองค่ะเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ วิ่งรูดเด่น 2 รอง 3 มาตัวเด่น 2 จับคู่เข้า 1 ฮานอย เด้งบนล่างเนาะ นอยพิเศษ วันนี้ให้วิ่งรูดเด่น 9 รอง 0 จับคู่ชุดเน้น 91 92 93 94 ชุดรอง 12 13 14 แล้วก็ 16 นะคะ ของพหัส channel ก็ได้ไปแล้วเนาะ มาต่อค่ะ เซียนอุดรวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 6 รอง 7 จับคู่ชุดเน้น 61 65 67 69 ชุดรอง 71 75 78 และ 79 นั่นเองนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้เซียนอุดรให้มาวิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 8 เนาะ 9 มาค่ะตัวเด่นเนาะ จับคู่ก็เข้าชุดเน้นที่ 90 นั่นเองนะคะ 1 ฮานอย ส่วนวันนี้เด่นที่ 6 รอง 7 ชุดเน้นก็จะเป็น 61 65 67 69 แล้วก็ชุดรอง 71 75 78 และ 79 ค่ะเนาะ ได้สองสำนักแล้วค่ะ มาแคปหน้าจอไปก่อนค่ะ แคปหน้าจอเอาของเซียนอุดรกับพระหัตถ์ Channel ก่อนเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ FC เดี๋ยวก็ฮ้อน เมื่อวานนี้ฮ้อนแล้วเนาะ มื้อนี้มีลม มื้ออื่นสิหนาวเพิ่นว่าเนาะ ตามกรมเพิ่น กรมอุตุเพิ่นเว้าเนาะ เฮามาต่อของเซียนเชียงใหม่ วันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 0 รอง 3 จับคู่ชุดเน้น 01 03 06 07 ชุดรอง 31 32 36 กับ 37 นะคะ ของเซียนเชียงใหม่เนาะ เมื่อวานนี้วิ่งรูด 4 เด่น 4 รอง 3 หลุดนะคะ บ่มานะคะ ของเซียนเชียงใหม่ หลุดทั้งตัววิ่งตัวรูดและจับคู่เนาะ วันนี้ให้เด่นที่ 0 รอง 3 จับคู่ชุดเน้น 01 03 06 07 ชุดรอง 31 32 36 แล้วก็ 37 นะคะ มาต่อที่ของเซียนโคราช วันนี้เซียนโคราชวิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 8 จับคู่ 91 92 93 94 ชุดรอง 81 82 83 แล้วก็ 84 นะคะ ของเซียนโคราชวันนี้ ส่วนเมื่อวานของเซียนโคราชเด่นที่ 4 รอง 1 ตัววิ่งตัวรูดมา 1 2 ฮานอยเนาะ ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า วันนี้ให้วิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 8 จับคู่ชุดเน้น 91 92 93 94 ชุดรอง 81 82 83 กับ 84 นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ไปต่อค่ะ FC ของตาปากน้ำโพ ฮานอยรวมวันนี้ตาให้วิ่งรูดที่ 9 กับ 2 นะคะ ก็ตาจับคู่ 90 93 94 97 20 23 24 กับ 27 นะคะ วันนี้ เมื่อวานของตาวิ่งรูด 1 กับ 4 1 มา 2 ฮานอยเนาะ นอยพิเศษกับฮานอยปกติ จับคู่เข้า 1 ฮานอยก็คือ 17 นั่นเอง นอยปกตินะคะ ส่วนวันนี้วิ่งรูด 9 กับ 2 จับคู่ 90 93 94 97 20 23 24 กับ 27 นะคะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสว วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 8 กับ 5 นะคะ จับคู่ 18 38 48 58 78 51 53 54 57 กับ 56 เมื่อวานนี้ของอาจารย์ไสววิ่งรูด 5 กับ 2 มาที่ 2 เนาะ 2 ก็มา 2 ฮานอยเนาะ เด้งบนล่างค่ะ นอยพิเศษก็คือ 20 บนกับ 21 ล่างเนาะ แล้วก็ฮานอย VIP ด้วย 26 นะคะ ของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้ วันนี้ให้วิ่งรูดที่ 8 กับ 5 จับคู่ที่ 18 38 48 58 78 51 53 54 57 แล้วก็ 56 นะคะ ส่วนเมื่อวาน วันนี้ก็มาแคปหน้าจอเลยค่ะ FC ไปต่อเนาะ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้บ่จบบ่ได้รับโชคเด้อค่ะเนาะ เบิ่งหลายๆ สำนักหลายๆ อาจารย์ไปนำกัน เพื่อว่าที่ FC ทั้งช่องจะได้ไปเทียบเทียนใส่กันนะคะ หามาต่อของพ่อเกรียงเนาะค่ะ วันนี้พ่อให้วิ่งรูดเด่นมาที่ 4 5 7 ชุดเน้น 2 ตัวก็จะมี 37 38 39 47 48 49 ส่วนชุดรองก็จะเป็น 57 58 กับ 59 นะคะ นี่ค่ะ ของพ่อเกรียงเมื่อวานนี้เด่น 5 6 7 มาที่ 7 นะคะ ก็จับคู่เข้าชุดรองทั้งสองฮานอยเลยเนาะ ก็คือ 79 นอยปกติ แล้วก็ 90 นอย VIP นั่นเอง ส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่นมา 4 5 7 ชุดเน้น 2 ตัว 37 38 39 ชุดรอง ชุดเน้นยังอยู่เนาะ ก็คือ 47 48 49 ส่วนชุดรองก็คือ 57 58 กับ 59 นั่นเองนะคะ มาต่อที่แม่ลิ้วพารวย วันนี้แม่ให้วิ่งรูดบนล่างให้มา 6 กับ 4 ชุดเน้น 2 ตัวก็จะมี 26 36 46 60 21 ชุดรอง 14 24 25 และ 45 เนาะ ของแม่ลิ้วค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของแม่ให้มา 5 กับ 3 หลุดนะคะ วิ่งรูดหลุด จับคู่ก็หลุดเนาะเมื่อวานนี้ วันนี้แม่ให้วิ่งรูด 6 กับ 4 ชุดเน้น 2 ตัว 26 36 46 60 21 ชุดรอง 14 24 25 และก็ 45 นะคะ มาแคปหน้าจอของพ่อเกรียงแล้วก็แม่ลิ้วพารวยกันก่อนเนาะ แคปหน้าจอได้แล้วบ่จ้า ไปต่อนะคะ เฮามาต่อที่ของแอดอ้อยพารวย วันนี้แอดอ้อยพารวยให้วิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 2 นะคะ ชุดวินมี 0 1 2 3 4 7 ส่วนจับคู่ก็มี 20 21 23 27 30 31 34 38 เน้นให้ห้าคู่เหมือนเดิม 2 23 27 30 34 กับ 38 นะคะ เมื่อวานนี้แอดอ้อยให้มาวิ่งรูดเด่น 4 รอง 6 มาตัวรองเนาะ วิ่งรูด ส่วนตัวจับคู่ จับคู่บ่เข้านะคะ ชุดวินมานำกันสองฮานอย ก็คือฮานอยพิเศษเนาะ เด้งบนล่างค่ะ ชุดวิน แล้วก็มา 26 นอย VIP ด้วยเนาะ วันนี้ก็ให้วิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 2 ชุดวินมี 0 1 2 3 4 7 จับคู่ 20 21 23 27 30 31 34 กับ 38 ก็จะเน้นที่ 23 27 30 34 และ 38 นั่นเองนะคะ มาต่อที่ของสุดใจพารวย วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 8 เม็ดเดียวเนาะ จับคู่ 82 83 84 92 93 แล้วก็ 94 นะคะ ของสุดใจพารวยวันนี้ เมื่อวานนี้สุดใจพารวยก็ทำผลงานออกมาได้สองฮานอยเนาะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดมา 9 นะคะ ก็มาอยู่ จับคู่เข้า 97 ปกติและ 02 หรือว่า 20 พิเศษเข้าสองฮานอยเนาะ วันนี้ให้วิ่งรูดที่ 8 เม็ดเดียว จับคู่ 82 83 84 92 93 และ 94 นั่นเองค่ะ มาแคปหน้าจอแล้วค่ะ เดี๋ยวแคปหน้าจอแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาไปตามฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยเลยเนาะ เบิ่งคลิปนี้ให้จบนะคะ วันนี้ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกท่านทุกคน บ่ว่าจะเป็นฮานอยแยกหรือฮานอยรวมเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะ ก็จะเป็นสรุปแนวทางลาวพัฒนาให้กับ FC ทางช่องนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ ฮานอยแยกวันนี้ของตาปากน้ำโพ นอยพิเศษเนาะ ก็ตาให้รูด 9 กับ 2 จับคู่ 90 93 20 23 ชุด 3 ตัวบน 920 290 ชุด อันนี้จะเป็นฮานอยพิเศษเนาะ ส่วนฮานอยปกติให้รูด 9 กับ 2 เหมือนกันเลย แล้วก็จับคู่ 94 97 24 27 ชุด 3 ตัวบน 927 แล้วก็ 294 ส่วนฮานอย VIP ให้ 2 กับ 5 จับคู่ 28 21 58 51 ชุด 3 ตัวบน 251 แล้วก็ 528 นะคะ ส่วนของเมื่อวานนี้ของตาเนาะ ให้วิ่งรูดเข้า 2 ฮานอย ก็คือฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ แต่ว่าตาจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ วันนี้ก็ได้ไปแล้ว รอแคปหน้าจอพร้อมกันนะคะ ไปต่อของเขาฝากมา วันนี้ของเขาฝากมาวิ่งรูดนอยพิเศษ 1 กับ 2 จับคู่ 10 11 20 21 แล้วก็ชุด 3 ตัวบน 121 แล้วก็ 210 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 4 กับ 5 จับคู่ 44 45 54 55 ชุด 3 ตัวบน 455 แล้วก็ 544 ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 9 กับ 2 จับคู่ 90 91 00 01 ชุด 3 ตัวบน 901 แล้วก็ 090 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ ของเขาฝากมาวิ่งรูดเข้า 2 ฮานอยเนาะ ก็คือฮานอยปกติกับฮานอย VIP จับคู่ก็เข้า 1 ฮานอยก็คือ 79 ของนอยปกติล่างเนาะ 1 ฮานอยค่ะ FC ทางช่องก็แคปหน้าจอเลยค่ะเนาะ ผู้ใดมักคลิปแบบนี้ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปให้แหน่เด้อ ว่าชอบสรุปแบบนี้บ่เนาะ หรือว่าถ้าชอบสรุปแบบนี้จะรอนนานแหน่เด้อเนาะค่ะ เพราะว่าจะได้รวบรวมหลายๆ อาจารย์พร้อมกันเลยเนาะ ถ้าว่าจะแยกลงกะได้เนาะ ผู้ใดมาก่อนก็จะได้ลงให้ก่อนจั่งซี้เนาะ FC มักแบบใด บอกคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกเด้อจ้าเนาะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ